Hey, yeah. No, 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 no. หากว่าใจเป็นเหมือนบอลลูนก็คงลอยต่ำ
โอ้อากาศกำลังดี
สดชื่นจุงบ ย
ลงมาจนร่วงจนหล่นกระทบพื้นดิน
โอ้โห วิวอะไรมันจะดีขนาดนี้
ที่นี่คือม่อนแจ่มครับหรือเรียกกันแต่ว่าดอยม่อนแจ่ม
อ๋อ คือผมเนี่ยเห็นในอินสตาแกรมคนเนี่ยมาเที่ยวเยอะมากเลยนะที่
ใช่ตอน
ใช่
เนี่ยพี่นัท
นี้เป็นที่ที่กำลังฮิตมากจริงแล้วอยู่ในอำเภอแม่ริมนี่แหละอำเภอเดียวกับบ้านพี่เลยครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย
ครับพี่ อ๋อ
เป็นไงบ้างครับพี่นัทชิลไหม
โอ้ยดีเลยอ่ะ
จะดีกว่านี้ไหมครับถ้าไม่มีเลโอกับน็อตมา
ไม่กล้าพูดฮะ
<laughs> โอ้โหนะครับ
ไม่หรอกเฮ้ยมาเที่ยวกันหลายคนสนุกกว่า
แต่บรรยากาศชิลจริงๆนะครับแล้วก็มาดูเนี่ยสวยมากเลยเหมือนจะร้อนแต่ว่าไม่ร้อนนะครับผม
ชิลครับ เหมือน ใช่จริงแล้วมันยังมีลมเย็นๆอยู่เรื่อยๆนะครับ
และไม่เป็นไร อาจดูเหมือนบางที เธอหลงลืมกันไป
พี่นัทครับปกติชอบเที่ยวไหนครับ
ครับ ปกติถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยครับจะไปกับครอบครัวบ่อยแบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยปีที่ผ่านมาก็จะไปเที่ยวกับพวกแก๊งวิ่งล่าสุดก็ไปเชียงคานกันอย่างเงี้ย
เป็นไงฮะสวยไหม
สวยดีสวยดีมันมีความเป็นไทยแบบเก่าๆอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ถูกครอบงำโดยธุรกิจอะไรมากไปอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าดูจากอินสตาแกรมคนปีหลังๆนะครับเราจะเห็นที่เที่ยวแบบสวยๆเยอะมากในประเทศเราที่
ครับ
ใช่
เขาแชร์กันอะไรเงี้ย
แล้วผมว่ามันทำให้การท่องเที่ยวมันบูมอ่ะเพราะเหมือนคนถ่ายรูปปั๊บได้ดูอ๋อที่นี่เดี๋ยวเราต้องไปบ้าง
แล้วมันดีนะ ใช่
อยากเชิญชวนแล้วกันเพื่อนๆชาว Wake Club ให้ได้ดูนะครับเมืองไทยมีอะไรเยอะแยะมากมายเที่ยวกันในประเทศก่อนแล้วกันให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศนะครับผม
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยคือเราเที่ยวม่อนแจ่มมาแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนี้เราไปไหนต่อดีพี่
หรือว่ากลับกรุงเทพเลยไหม
เดี๋ยวมันยังมียังมันยังมีกิจกรรมพิเศษครับมา
ยังไม่กลับอะ
อะไร
ถึงที่นี่เราไม่ทำไม่ได้แต่งตัวเป็นชาวเขาแล้วไปทำกิจกรรมแบบชาวเขาด้วย
ครับ โอ้จริงเหรอ
เหรอ มันคงตลกน่าดูนะครับเป็นชาวเขาไทยชาวเขาจีนและชาวเขาฝรั่ง
ขอกินวัฟเฟิลให้หมดแล้วเดี๋ยวไปลุยกันนะครับหิว
ครับผม
ไป
มากครับตอนนี้
ไป
อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได
เป็นไงบ้างครับพี่นัทครับ
้
พี่นัทชอบไหมชอบไหมชุดนี้
น่ารักมากครับ
ครับผมน่ารักมากจริงๆ
ชมเอง
การถ่ายรูปตอนนี้เนี่ยทุกท่าต้องเป็นแบบท่าแบบกะเหรี่ยงเอาขาวน่ารักตอนนี้
ครับ น่ารักนะครับ แต่ผมว่าพี่น็อตดูโอเคมากเลยนะดูเนียนอ่ะ
เหรอ
จริงครับ
หรือว่าบ้านจริงๆผมจะอยู่ที่นี่ แม่เอาไปเลี้ยงไว้เจริญกรุง
พี่อาจจะต้องมาขายสตรอเบอรี่อยู่ที่นี่เหมือนกันนะพี่นัทครับนอกจากที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้แต่งชุดแบบนี้แล้วยังมีอะไรให้เล่นอีกไหมฮะ
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมกันรถล้อเลื่อนเล่นล้อเลื่อน
รถล้อเลื่อนงานเล่นล้อเลื่อนเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่าคิวมันแน่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหาคนคุมคิวก่อน
ครับ
อ๋ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเรา
ชื่อเอครับ
เอเล่นมากี่ปีละ
2 ปีแล้วครับ
ชนบ้างไหมฮะหรือว่าล้มไกลๆอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
เคยคว่ำไหม
เคยมีคนอื่นล้มป่ะ
ประจำครับ
เอ๊ครับเอ๊
นี่ก็จะมีแวะข้างทางนิดหน่อยครับ
แวะข้างทางเขาเรียกแวะข้างทางสอนพวกพี่หน่อย
ครับ
ได้ไหมครับ
ถ้าเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายก็ยันขวาออกไป
ยันขวาออกไปนะครับ
เราจะเลี้ยวขวาก็
ยันเท้าซ้าย
แล้วถ้าเราจะเบรกนะครับ
เบรกก็ดึงเข้าหา
ถ้าเบรกก็ดึง
รถแบบนี้ดูไปดูมาก็เหมือนรถฟอร์มูล่าวันนะฮะ
แต่เขาจะชอบเรียกว่าฟอร์มูล่ามงครับ
ฟอร์มูล่ามง
โอเคเลยนะโอเคเลยเอ๊ะคิดว่าพี่3คนเนี่ยใครจะลงมาได้เร็วที่สุดฮะ
ก็อยู่ที่ความพยายามนะครับ
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ เธอคือคนที่ฉัน
โอเคลง
เ
ย้
ฟอร์มูล่ามงพร้อมแล้วครับที่จะเร่งเครื่องกันตอนนี้ว้าว400 เมตรหลังจากนี้ไปใครเป็นผู้ชนะติดตาม
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหาย
โอ้ย อะไร โอ้ย
ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกัน เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา
มันมากโดยเฉพาะตอนจอด ผมดิฟไปนิดเดียวเมื่อกี้ ดิฟรถหมุนเลย
ตื่นเต้นไหมมันแบบ
ตื่นเต้นนะมันจะมีจังหวะที่แบบเราจะเบรกแต่เราก็จะลืมว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเลี้ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเท้ากับมือมันจะไม่
ใช่ยังไม่ประสานกัน
สมมุติเราขับรถอ่ะเราใช้มือหันเหทิศทางใช่ไหมแล้วเนี้ยเราต้องใช้เท้าแทนแล้วมือเรามาเหยียบเบรกปกติเราใช้เท้าเหยียบเบรกใช่ไหมมันสลับกันไปหมด
แต่คนที่เก่งมากคือใครรู้ไหมนี่ไม่เบรกเลย
เอ๊เขาชินชำนาญแล้วนะเล่นมาหลายปีแล้ว
โอเคสนุกมากหลังจากนี้ไปเที่ยวไหนต่อพี่นัท
กินชากันดีกว่า
เหรอ
เราเล่นอะไรที่มันออกกำลังกายกันแล้วเดี๋ยวไปผ่อนคลายกันบ้าง
ขอบคุณครับเอ๊ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ชีวิตในวันนี้
ช่วงหน้านัดพาสองหนุ่มไปจิบชาที่ร้านดังใจกลางเชียงใหม่
แค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้าง